เสียงลมพัดหวีดหวิว พาดผ่านทุ่งนาเงียบสงัดในค่ำคืนเดือนมืด คืนนี้แหละพวกเอ็งเตรียมตัว เสียงขุนเดชหัวหน้าโจรดังแผ่วในความมืด เขาเป็นโจรชื่อกระชอนแห่งป่าด้านหลังหมู่บ้านบางหลวง กวาดทรัพย์มานับไม่ถ้วนจากพ่อค้าทางบก คืนนั้นขบวนเกวียนของเศรษฐีเจ้าสัวบุญเดินทางผ่านเส้นทางลัดกลับจากตลาดในเมือง บรรทุกทองคำแท่ง เงินตราและผ้าไหมจำนวนมาก มีทหารคุ้มกันเพียงไม่กี่นาย เพราะคิดว่าเป็นทางปลอดภัย ทันทีที่ขบวนเกวียนแล่นเข้าสู่ดงไม้ทึบ เสียงแตรสั้นของโจรก็ดังขึ้น ปั้ง ปั้ง ปืนขาบศิลายิงขึ้นฟ้า ทหารตกใจตะโกนเรียกระดม โจร โจรมาแล้ว ขุนเดชกับพรรคพวกกระโจนออกจากพุ่มไม้ มือถือดาบและปืนยาว วิ่งกรูกันเข้าปล้น พวกเขาใช้ควันไฟและเสียงตะโกนสับสน บุกเข้าไปควบคุมเกวียนทองอย่างรวดเร็ว ใครขัดขืน ข้าไม่เลี้ยง ขุนเดชตะโกนเสียงกร้าว เจ้าสัวบุญตัวสั่น รีบควักถุงทองโยนลงพื้น อย่าทำข้าเลย เอาทองไปเถอะ โจรยิ้มเยาะ คว้าถุงทองขึ้นเกวียน แล้วสั่งลูกน้องมัดคนเฝ้าไว้ ท่ามกลางความโกลาหล พวกโจรลากเกวียนหนีหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วเหมือนผูผี รุ่งเช้าข่าวปล้นสะเทือนทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านแตกตื่น พ่อหลวงประกาศตั้งกองล่าโจรทันที คืนนี้ต้องตามรอยให้ได้ แต่ขุนเดชและพรรคพวกรู้ทางป่าเป็นอย่างดี พวกเขาหายเข้าไปในหุบเขา ไม่มีใครตามทัน ตำนานการปล้นขบวนทองคำคืนนั้น กลายเป็นเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า เป็นคืนปล้นที่ทุ่งบางหลวงที่ไม่มีใครลืม